นี่น้อยสวดโยโค พี่น้องอาจสิบ่เชื่อ เป็นเรื่องจริงครับพี่น้อง
โอ้ย กินอยู่โอ้ยกินอยู่
ครับบอก
อาจารย์สิ ท่านนี่หน่อย
ค่ะ
คิดจะได้กับน้ำล่อระบายนี่
ฮะ
น้ำล่อระบายนี่ซึ่งตกมันนี่ตกหนักขนาดนี้พอดี
อีหยัง
น้ำลักล่อระบายนี่
อุ้ยอันนั้นมันเรื่องของกทมเขาถามว่าเราเป็นคนจังหวัดไหน
เอาแม่นบอก โอ้บอก
เป็นคนจังหวัดไหนฮันนี่น้อย
เป็นคนยโสธรค่ะ
อำเภอ
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมือง
บ้าน
บ้านเหนียว
บ้านดอนมะยางตำบลตาดทองค่ะตำบลก้องน้อยค่ะแม่ไหมคะ
บ้านดู
โอ้ตำบลตาท่องบ้านดงมะยัง
ดอนมะยางค่ะ
ดอนมะยาง
ค่ะ
ไปกี่ไปเฮ็ดหยังอยู่ไสก่อนสิมาเป็นนักร้อง
ไปสวดอยู่ทางไหน
เป็น <laughs> ตะกี้เป็นนั่งโชว์คาบาเล่อยู่บริษัททิฟฟานี่โชว์พัทยาค่ะ
สวดเจ้าโคอยู่ทางใด อยู่พัทยา
แมนค่ะ
แสดงเป็นตัวหยังเอาไปตอนไปโซ่อยู่พัทยา
การแสดงเป็นโต
เป็นคนนี่แหละ
นี่บ่
<laughs> มันก็มีโตลูกคู่แน่โตเอกแน่ค่ะ
โอ้ยบ่นั่น
บ่
ค่ะกับลิปซิงเพลงจีนทั้งแถบจะหมดค่ะ
นั่นเห็นบ่
โอ
แมนค่ะลิปซิงเพลงของแม่เติงดีจริงค่ะ
้
โอ้อันนี้เป็น
แล้วก็
โดนมาได้บ่เนี่ยเพิ่นยังไปคนยังคิดว่าสิมาเฮ็ดเป็นเพลงเป็นใน
คิดจังไดจังมาเป็นนักร้อง
ลูกศิษย์ของอาจารย์ดาวบันดอนเพิ่น
เพิ่นไปพ่อสิไม่จังได
ไอพ่อดาวบันดอนเขาก็เป็นคนบันดอนบักยางคือกันค่ะมาที่นี่
ครับ
โอ
ค่ะหูจักกันมาตอนแต่น้อยๆแล้วปันตานีหนูก็เลย
้
ตอนหนูกลับไปอยู่บ้านหนูเราไปเฮ็ดงานอยู่บริษัท
ครับ
อีซูซูต่างปากสกรมาตอนนี้หนูกับพ่อที่นี่อยู่ไปอยู่มาพ่อดาวเพิ่นก็สิไปพอมันไปพอมันเมื่อบ้านแล้วไหมคะเพิ่นเลยไปถามหนูว่าหนูอยากร้องเพลงบอแมนค่ะตอนแรกว่าจะเอามาเล่นเป็นนักเอกมิวสิกซื้อเพราะตอนนี้เอาไปมาก็เลยมาลองถามว่าลองมาล่ำได้บอใช่ไหมคะ
เป็น นักร้องบ่
อ๋อ
ก็เลยหนูก็เลยลองเพิ่นฟังมึงตอนแรกก็ลองบ่เป็นเลยเราบ่ซื้อซะลองได้แน่บ่ได้แน่สิ
คือส่วนมากเขาสิมีแต่ลิปซิงเอาลิปจีนอย่างเดียว
แมนค่ะแมนแมนค่ะบัดนี้พอดีได้โพซื้อซะพอดาวเพิ่นก็สอนแน่ก็มีภรรยาเพิ่นก็เคยเป็นนักร้องมาก่อนค่ะ
ครับ
เพิ่นก็สอนแน่สอนเอื้อนสอนหยังจังซี่นะคะก็เลยพอได้
เอาจังซี่ลองมึงดูเจเจ้าลองเพลงจีนดูให้เราสิ่งดูเจ้าสิ่งน้ำเราเด้อพอเราลองเพลงจีนได้
เพลงหยังอาจจะร้องให้จริงยังได้
ไอ้เจ้าลองเพลงจีน
อ๋อให้หนูร้อง
ให้ ฮันนี่น้อยลองเพลงจีนแต่ว่า
ค่ะค่ะ
บ่ไอ้เจเนี่ยเป็นคนร้องเพลงจีนแต่ว่าเจ้าเป็นสิ่งน้ำ
เอา
คือยังอยู่พัทยาไหม
อ๋อ
อ๋อ
เข้าใจวะ
ให้หนูเป็นคนสิ่งเหรอ
เออ
ผมสิเป็นคนลอง
เออเอา
อ่ะ อย่างว่า
เชีย เชียเชีย เชียเชีย
เสียงก็เป็น
เดี๋ยว เจนั่งลงก่อน เล่าว่าเสียงคือคนถือเหยียบหางแต่ว่า แม่นี่หลีบ่
ว่าแม่เสียงวันนี้มันสิ่งว่าอะไรเดี๋ยวอายมันที่สิ่งเป็นอารมณ์ใดล่ะ
โอ้มันสิ่งบ่ได้นี่
แม่
สิ่งว่าอะไรได้บอก
มันต้องเป็นเสียงที่แบบเขาอารมณ์เฮาจังสิก็ยังเสียง
ยินบ่
เสียงแบบนี้สิ่งบ่ได้
แมนค่ะ
เพราะว่าอย่างที่เรากระซิบเราเมื่อกี้นี่เสียงแบบนี้คือสุกที่10 ล้ออย่างเดียว
เอาจริงๆสิ
บ่มีสิ่ง
ตอนนี้คือมันเป็นศิลปินแล้วเนี่ยยังไปทำงานแบบอยู่พัทยาคาบาเร่คือเอาปะ
เข้าไปเลยคือเราบ่ได้ไป
ตอนนี้มาค่ะบ่ค่ะหนูก็เลิกเป็นนั่งโชว์ประมาณได้2-3 ปีแล้วล่ะค่ะ
อ๋อไปเลยเป็นนางโซ่มา2-3 ปีหลังจากที่รวยแล้วเลยเลิก
แมนค่ะหนูก็มา บ่ได้รวยค่ะหนูก็มา
ค่อนข้างไม่อยู่ไม่กิน
บ่ ก็บ่ได้ถึงขนาดนั้นหรอกครับพี่หนูก็ช่วงนี้ก็ยังกระทอดกระแทนอยู่ค่ะบอก
ครับ
ครับ
ตรงกัน
บัดนี้หลังจากที่มาเป็นลูกศิษย์ลูกหาของพ่อดาวบันดอนอาจารย์ดาวบันดอนแล้วบัดนี้
ค่ะ
เฮ็ดมาได้จักเป็นซิงเกิลออกมาเลยสมบูรณ์แบบบอกเขาจะได้ก็ยังอยู่
ยัง สมบูรณ์แบบมาแล้วเพลงหนึ่งแต่ว่ากะคิดว่าคิดเพิ่นก็สิให้เฮ็ดอีกอยู่ประมาณเพลงสองเพลงเนี่ยค่ะให้เฮ็ดออกมาอีกเพลงสาวกาฬสินธุ์สิ้นหวังกับสาวนาภาวะลาค่ะก็
ครับ
อันไหนที่เฮ็
ยังรอถ่ายอยู่
ดแล้วเรียบร้อยแล้วเป็นดนตรีพร้อมสดเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว
สาวกาฬสินธุ์สิ้นหวังค่ะ
บอก
สาวกาฬสินธุ์สิ้นหวังผู้ใดดนตรีให้
แม่ค่ะ อาจารย์ เติง
ตึงพลังใจพลังใจ
พลานชัยค่ะแมนค่ะ
แล้วก็หลังจากตอนนี้มีจะเพลงแล้วที่อัดไว้เนี่ย
อัดไว้ก็มี สาวนาเอ้ยไอ้เอียงก็
หนุ่มนานครพนม
บอก พี่ก็ได้
เอาบอก
อันนี้ไอ้เอียงก็
ลอยแพ
น้ำตาหล่นบนที่นอนก็ปล่อยออกมาแล้ว
เดี๋ยวให้เราคิดก่อน ครับ
วันนี้สาวกาฬสินธุ์สิ้นหวัง
ครับ
แล้วก็สาวนาภาวะรัก
ครับ
แล้วก็ไอ้
สาวยโสโกอีหลี
ค่ะ
อันนั้นรุ่งโรจน์
บัว
แล้วก็อันนี้ละค่ะสาวกาฬสินธุ์สิ้นหวังกับสาวนาภาวะรักนะคะ
ครับ
แล้วก็สิขอแล้วว่าแต่งประมาณนี้ละต่อเพิ่นก็คิดว่าสิให้ลองต่อไปนั่นนะคะ
ครับเจ้าโว้กวนแล้วและขี้เหี้ยนแล้ว
ผมเป็นขั้นผ่าซิโน
โอ้บ่
หาผู้ใดผู้นั้นไปเอามา
เก็บไปแถวนี้ละ
เอาแล้วเป็นจังได๋หลังจากที่เฮาเลือกตัวนั้นแล้วมาเฮ็ดตัวนี้งานการไปจังได๋ยัง งานประจำอยู่บ่หรือมีงานประจำด้วย
ก็มีงานประจำอยู่ค่ะก็คือกลางวันหนูก็เฮ็ดงานอยู่บริษัทรถไปนั่ค่ะค่ะ
อ๋อ
บริษัทรถอยู่แถวไหน
อยู่สนามโรงพยาบาลยโสค่ะอีซูซุตังปักยโสธร
โอ้นี่มาจากยโสเลยเปล่าครับเนี่ย
แมนค่ะ
คือนั่งเครื่องมาเลย
ค่ะแมน
จากอุบลไม่ลงอีก
หนูมาได้นั่งเครื่องหนูนั่งรถทัวร์หนูมันมีเงินนั่งเครื่อง
โอ้นั่งรถทัวร์มานี่เลยโดยเฉพาะมาออกรายการนี่โดยตรง
ค่ะไกล
ยินบ่เสียดายเนาะบ่บอกกันที่ว่านั่งรถตู้มีเงินสิให้นั่งเครื่อง
แมนค่ะ
ครับ
เดี๋ยวก็จะเปิดฝากระโปรงให้นั่งเครื่องมานะมากเลยนะ
เดี๋ยวไปยโสเดี๋ยวสิแวะไปหา
ค่ะยินดีนะคะพี่
แวะไป ครับเอาบัดนี้
เสียวพ่อใช่ไปก่อศูนย์บ่
เสียมอไซค์ไปเขาสุดมาที่นี่หลังจากที่มาอยู่กับอาจารย์ดาวบันดอน
ค่ะ
ที่นี่เพลงไหนที่มี MV แล้ว
กาน้ำตาล้นบนที่นอนนี่แหละค่ะ
ถ่ายทำเรียบร้อยแล้ว
แมนค่ะ แล้วบัดนี้กะไอ้สาวกาฬสินธุ์สิ้นหวังนี่ยังบ่ทันได้ถ่ายแต่กสินัดถ่ายเร็วๆนี่แหละค่ะ
ครับผมเอาจังสี่หนุ่มบันไทย
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าจะมาคุยกับ ฮันนี่น้อยสวดโจโกต่อช่วงนี้พักจะเข้ากันก่อน
ครับ
สักครู่ครับ